ชุนชุนชุนนี่วันนี้คุณยายกรอกพริกป่นเอาไปขายถุงเท่าไหร่เดี๋ยวหนูจะซื้อด้วยพอดีไม่มีพริกป่นกินเลยนี่
ถุง ถุงห้าสิบ
โอ้พอดีเลย
ไปนั่งนู่นไปไปไปอยู่พัดลมไปไป
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวไปดู เดี๋ยวไปดูน้ำพริกตรงนั้นก่อนนะคะคุณป้าคะ
ไปดูพันน้ำพริกเออเออจ้าจ้าจ้า
ไป มาไม่นานหรอกแป๊บหนึ่ง โอ้นี่น้ำพริกป้ากรอกเสร็จแล้วค่ะนี่ค่ะน้ำพริกที่ ที่คั่ววันนั้นนะเมื่อวานนะคะใช้เมื่อวานไหมคั่วเมื่อวาน วันนี้ก็บรรจุใส่กระปุกเรียบร้อยแล้วค่ะพามาดูอีกครั้งหนึ่งนะคะนี่ น้ำพริก น้ำพริกมีรสเผ็ดกับไม่เผ็ดนะคะอันนี้รสเผ็ด อันนี้รสเผ็ดมีชื่อป้าบุญเลี้ยงเรียบร้อยเลยค่ะแม่บุญเลี้ยง
ยายยาย
น้ำพริกน่ากินมากเลยนี่ส่งขาย
ยายอันนี้มันเผ็ดไหมกล่องใหญ่อ่ะ
ค่ะ
ยายกล่องใหญ่มันเผ็ดไหม
ค่ะเผ็ดค่ะ
เออนู้น
อันนี้ก็เผ็ดนะคะมีเผ็ดกับไม่เผ็ดค่ะ
มันเป็นพริก นี่เราไม่เผ็ด
น้ำพริกค่ะไม่เผ็ดค่ะ นี่มีน้ำพริกด้วยคุณป้ากรอกเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็กระปุกใหญ่กระปุกใหญ่กระปุกเท่าไหร่คะนี่ กระปุกใหญ่ร้อยยี่สิบกระปุกเล็กสี่สิบบาทนี่ค่ะ เรียบร้อยแล้ว อันนี้พามาเพื่อนๆมาชมอีกครั้งหนึ่งนะคะน้ำพริกปลาร้าค่ะ อ่า กินกับอะไรได้บ้างก็คือจิ้มน้ำพริกกินจิ้มถั่วจิ้มแตงนี่แหละค่ะน้ำพริกค่ะเก็บไว้กินได้นานกับ ผักกระถินผักริมรั้วผักอะไรก็กินได้หมดเลยค่ะ อร่อยมากเลยค่ะน้ำพริกปลาร้านะคะ ปลาร้ารสเด็ดเลยค่ะต้องเป็นปลาร้าที่รสหอมอร่อยนะคะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ